ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมกับทั้งช่องของก้าวพารวยจะพาพี่น้องครับผมมาติดตามเมืองตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับผมวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ห้าแปดหนึ่ง แปดสามห้า ครับสำหรับเลขล่างออก หนึ่งแปด นะครับเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนนะครับเนาะโชคหมานครับผมครับทั้งช่องของบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำนะครับเนาะครับทั้งช่องของก้าวพารวยครับผมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้ำน้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะครับ บ่าวแหลมครับผม กับทั้งช่องของก้าวพารวยครับผมจะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งครับผมตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่สมหวัง ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องกันอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะพอ ทราบกันดีนะครับเนาะว่าตัวเลขของปู่สมหวังในงวดที่ผ่านมาครับผมสำหรับเลขวิ่งครับผมปู่ไก่วิ่งมาที่สามกับสี่ครับ กะ เข้าที่สามนะครับเนาะครับเลขออกแปด แปด สาม ห้าครับผมครับเข้าที่สามตรงๆนะครับเนาะครับสำหรับเลข จับคู่นะครับเนาะครับก็มี ใกล้เคียงครับพี่น้องครับตัวเด่นปูกับสาม สี่ครับผมครับแต่ว่าก็หลุดไปนะครับเนาะครับ ขออนุญาตนะครับเนาะครับเอาตัวอย่างให้เบิ่งครับผมครับสำหรับครับผม ครับ เลขวิ่งครับผมเข้าที่สามพี่น้องครับแล้วก็เลข จับคู่ครับผมใกล้เคียงครับพี่น้องสาม สี่ออกสาม ห้าเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับงวดนี้ครับผมก็มาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางครับผม ปู่สมหวังครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเป็นอย่างสูงครับผมที่กรุณานะครับเนาะเข้ามาครับผมสนับสนุนเข้ามาครับคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมให้กับทั้งช่องครับผมครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับจะโชคหมานกันเนาะครับเนาะครับ มาพี่น้อง มาติดตามมาเบิ่งนะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางครับเอาตัวใหญ่ๆกันเลย ครับสำหรับครับผม ลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่จะถึงครับผม วันจันทร์ วันจันทร์ที่สาม กรกฎาคม จันทร์ที่สามกรกฎาคม สองห้า หกหกครับผม ลาวพัฒนา ปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งนะครับเนาะในส่วนของครับผม เลขติดบนล่างครับผม เลขติดบนล่าง ศูนย์สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ มาเมืองในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนพี่น้อง ครับวิ่งรูดนะครับเนาะครับปูกับไหมาที่ เก้ากับเจ็ดครับผม ปูเด่นให้ที่เก้านะพี่น้องเนาะครับ เด่นเก้า เด่นเก้ารอง เจ็ดครับผม สำหรับเลขเจ็ดนี่พี่น้องก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะ ครับผม เด่นเก้ารองเจ็ด ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมเลขวิ่งกับฝากเอาไว้ครับผมสายวิ่งสายลูดบ่ควรพลาดนะครับเนาะครับ การลูดบางครั้งกะครับ อย่างหน่อยๆเนาะครับเนาะกะ พี่น้อง กะ พลาดยากนะครับพี่น้องครับเวลาเราลูดครับผมครับพลาดยาก ครับในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะไปเบิ่งที่คู่แรกกันครับผม ครับขอประทานอภัยด้วยครับ ว่าจะเขียนเลขเก้าไปเขียนเลขเจ็ดเก้าเจ็ดครับพี่น้อง เจ็ดสี่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ หกเจ็ด แปดสี่ แปดห้า ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขสามตัวกันนะครับเนาะ แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าสี่ สามเก้าเจ็ดครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งกันในส่วนของครับผม ตัวเด่นกันนะครับเนาะ สำหรับตัวเด่น ตัวเน้นนะพี่น้องครับผม ปูเพิ่นกะเด่นมาให้ที่ ครับ เจ็ดเก้าครับพี่น้องครับ เด่นเด่นเน้นเน้นนี่แหละครับผม เจ็ดเก้า ครับ เก้าสี่นะครับเนาะครับ ตัวเด่นที่ปูเด่นให้นี่กะครับ ถือว่างามพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะของปู่สมหวังครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนแคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะครับเนาะครับเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับเนาะครับตัวเลขดีๆครับที่ปู่ครับเพิ่น ครับคำนวณมาครับ ครับสำหรับปู่สมหวังนี่เป็นอาจารย์นักคิดนักเขียนอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะครับที่น่าจับตาเบิ่งครับผมครับสำหรับเลขวิ่งเลขจับคู่ฝากพี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับทั้งช่องของครับผมเบาแหลมพารวยเก้าพารวยครับก็ต้องขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันครับผมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับโชคหมานร่ำรวยครับผมถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพาจากไปก่อนเจอกันในใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับจากทั้งช่องของก้าวพารวยบ่าวแหลมพารวยครับที่ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนได้รับชมติดตามกันอยู่ทุกมือนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม